อ้าวครับความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผม ออกซิเดนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้แฟนโทรมาครับผมเลยตัดไปเลยนะครับผม อ๋อตอนนี้จะลงนะครับผม เอาแล้วว่าติตีนลงแล้วนะอย่างนี้ อ๋อหน้ายกครับหน้าร้อยหน้าร้อยครับผม คนคนเดียวกันนะครับคนที่เอาขึ้นกับเอาลงนะครับผม เฉียบขาดนะครับทำงานนะครับผม เขาจะมาขุดสระนะครับผมเดือดร้อนนะครับแรงนะครับผม ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ แรงมากนะครับผม สวนลำไยก็ ไม่มีน้ำนะครับ <laughs> ลำไยจะตายแล้วครับผม มาแล้วครับเปิดพิธีครับประลำพิธีแล้วครับผมเขาจะทำไหมวันนี้ อ๋อเปิดแล้วครับผม แรงนะครับผมไม่มีน้ำเลยนะครับ ดูนะครับหาน้ำก่อน เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆนะครับผม อ่า ดูกันชัดๆนะครับผม ยาวๆไปครับผม ขุดสระแล้วครับผม เขาทำอะไรของเขา ยาวไปนะครับผมกับช่องอรรถพลคนสร้างตัวแล้วครับผม ขอกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมกำลังใจนะครับผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห ลึกแล้วนะเนี่ยยังไม่มีน้ำเลยนะครับ วันนี้คงได้ไม่มากนะครับผมเพราะเย็นแล้วครับตอนนี้นะครับผม เอาละครับตกลงกันแล้วนะครับผมตกลงราคาแล้วครับผม โอ้ แข็งเอาการนะครับผม ยังไม่เจอน้ำเลยนะครับ อ่าเรามาดูมุมนี้บ้างครับมุมนี้นะครับผม มุมนี้สวยๆนะครับผม นี่โชว์ลีลานิดหน่อยนะครับผม อ่า ไงดูท่ายากกันไหม เดี๋ยวก็จะเลิกงานแล้วนะครับผม ก็ พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายให้ ชมตอนต่อไปนะครับผม อ่าตอนนี้เขาตกแต่งกันก่อนนะครับผม ตกแต่งไปนะครับผม ขุดไป พรุ่งนี้เป็นวันเสียอย่างนี้นะเขาว่านะครับผม วันนี้ก็มาเปิดเป็นพิธีก่อนนะครับผม ขุดสระครับผมโอ้โห ช่วงนี้พระเอกเลยครับผม โควิดนะครับ ห้าพันจะได้กับเขาไหมเนาะ ได้ก็ช่วยชีวิตต่อชีวิตไปอีกนิดนึงนะครับผม ไม่น่าไม่น่าจะนิดนะเยอะเลยครับผม ห้าพันนี่ต่อชีวิตได้เยอะนะครับผมเป็นเดือนนะครับผม ต่อชีวิตได้นะครับผมจะใช้เงินห้าพันของคุณนี่ แบบ มีความหมายมากที่สุดครับ ต่อยอดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเขาก็พักแล้วครับผม ขอกดติดตามกด ซับสไครบ์ กับช่องอรรถพลคนสร้างตัวด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาต่อใหม่นะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับผม กับอรรถพลคนสร้างตัวครับผมสวัสดีครับ